ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ราล์ฟ รังนิกกับภารกิจทำลายความไร้ระเบียบที่ Old Trafford ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ #Believe โดยศาลาผี ราล์ฟ รังนิกแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และความละเอียดในภารกิจระเบิดดาวหางแห่งความพินาศอันมาจากการขาดระเบียบวินัยที่เด็ดขาดในสโมสรเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของ Old Trafford และสร้างฟุตบอลระดับสูงให้กับปีศาจแดงช่วงนี้ Manchester united มีประเด็นต่างๆมากมายที่น่าสนใจโถมเข้ามาแบบรัวๆทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีจากข่าวต่างๆที่แฟนๆปีศาจแดงน่าจะได้อ่านกันเต็มไปหมดในหน้าหนังสือพิมพ์ออนไลน์ต่างๆผู้เขียนชั่งใจระหว่างจะเขียนเรื่องอื่นของแมนยูเพื่อแก้เลี่ยนบอลยุคปัจจุบันดีไหมหรือว่าจะลุยต่อเรื่องราล์ฟ รังนิกไปเลยยาวๆ เมื่อชั่งน้ำหนักแล้วจึงออกมาเป็นบทความนี้ครับในประเด็นที่น่าสนใจมากๆของราล์ฟ รังนิกกับกฎระเบียบเรื่องการพักฟื้นรักษาอาการบาดเจ็บของนักเตะอันเริ่มต้นมาจากเคสของพอล ป็อกบาประเด็นของเคสป็อกบาทำให้เกิดการเปลี่ยนกฎและรูปแบบวิธีการบริหารนักเตะบางอย่างที่เคยมีมาในยุคของโซชานั่นก็คือในยุคของโซชานั้นมีการอนุญาตให้นักเตะที่เจ็บสามารถออกจากสโมสรไปพักฟื้นรักษาตัวกันที่ไหนก็ได้ตามอัธยาศัยไม่ว่าจะเป็นการกลับบ้านหรือไปพักฟื้นในสถานที่ดูแลส่วนตัวก็ตาม รวมถึงการพักฟื้นที่ดูเหมือนจะเป็นกึ่งๆเหมือนได้พักร้อนได้ไปเที่ยวซึ่งอาจจะทำให้การหายจากอาการบาดเจ็บมันอาจจะช้าลงก็ได้หากไม่ได้รับการดูแลที่ดีและถูกต้องตามสิ่งที่มันควรจะเป็นเพราะอยู่นอกสายตาของสโมสร เฮดโค้ชคนใหม่ของพวกเราพูดถึงเรื่องการตัดสินใจของโอเล่ กุนนาร์ โซชาในเคสที่ปล่อยให้พอล ป็อกบาไปพักฟื้นอาการบาดเจ็บต้นขาของเขาที่ดูไบหลังจากบาดเจ็บจากแคมป์ซ้อมทีมชาติโดยรังนิกชี้ว่าป็อกบากำลังจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ช่วงสุดสัปดาห์นี้และเดี๋ยวจะได้พบกับเขาในวันอาทิตย์หลังจากราล์ฟ รังนิกรับตำแหน่งผู้จัดการทีมชั่วคราวของ Manchester united เขาสามารถมองเห็นถึงปัญหาหลายๆอย่างในภาคการจัดการของสโมสรอย่างมาก ภายในระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่แป๊บเดียวรังนิกเตรียมที่จะทุบอะไรบางอย่างที่ไม่ดีทิ้งและทำให้มันถูกต้องเข้มข้นและมีระเบียบที่ดีกว่าเดิมซึ่งมันแสดงถึงความหละหลวมและไม่มีระเบียบที่ดีพอจะสร้างคุณภาพให้กับทีมนักเตะได้อันส่งผลถึงผลการเล่นในสนามโดยตรงที่ดูเหมือนว่าปัญหาของที่นี่ดูจะแก้ไม่หมดสักที ปาราฟเข้ามาแมนยูไนเต็ดเพียงไม่นานก็มองทะลุลงไปถึงปัญหาและเตรียมที่จะขุดหลายสิ่งหลายอย่างที่ฝังรากลึกกัดกินโรงละครแห่งความฝันมานานหลายปีนับตั้งแต่บทยุคที่ดูแลอย่างดีมาตลอด 26 ปีโดยฝีมือโค้ชกุนซืออย่างป๋าเฟอร์กี้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั่นเอง หมดจากยุคป๋าทุกอย่างก็ถอยหลังลงไปเรื่อยๆอย่างที่เห็น ให้เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนราล์ฟ รังนิกสั่งแท่นขุดเจาะและหัวสว่านขนาดยักษ์เอามาทะลวงขุดลึกลงไปในพื้นสนาม Old Trafford เพื่อหาอะไรบางอย่างที่ติด curse ต้องคำสาปในสนามนี้ในเชิงนามธรรมแล้วแก้คำสาปที่ฉุดรั้งความเจริญและความสำเร็จของสโมสรออกไปให้หมด ถ้าจะเอาให้เห็นภาพถึงการขุดลึกของรังนิกลงไปถึงรากเหง้าของปัญหา ทีมเหล่านั้นมันก็เหมือนกับที่บรูซวิลลิสนำทีมขุดเจาะขึ้นยานอวกาศออกไปนอกโลก แล้วหาทางระเบิดไปหย่อนใส่รูที่เจาะลงลึกถึงแกนกลางดาวหาง แล้วระเบิดออกเพื่อทำลายวิถีของมันทิ้ง ก่อนที่ดาวหางจะพังทุกอย่างจนพังพินาศในหนังเรื่องอาร์มาเกดดอนนั่นเอง โดยมีหนึ่งในตัวละครโลกภาพยนตร์ที่ผมชอบมากอย่างล็อกฮาว character ตัวกวนโอยที่ติดตาที่สุดตัวหนึ่งในชีวิตการดูหนัง ซึ่งนำแสดงโดยสตีฟ บูเซมี ชายผู้มีต้นแบบเป๊ะๆของซันจิในวันพีซ และชายผู้เสียสละที่สุดในโลกภาพยนตร์คนหนึ่งอย่างแฮร์รี่สแตมเปอร์ในอาร์มาเกดดอนที่เล่นโดยคนอึดตายากอย่างบรูซวิลลิสนั่นเอง พูดไปถึงเรื่องนี้intro เสียงวงออเคสตราที่ผสมผสานกับดนตรีฮาร์ดร็อกในเพลง I Don't Want to Miss a Thing ของวงโปรดผู้เขียนอย่าง Aerosmith ลอยมาจากที่ไหนสักแห่งบนท้องฟ้าไกลๆที่ทำให้รู้ว่ามนุษย์เราตัวเล็กมากเพียงใดในจักรวาลนี้ รากเน่าบางส่วนที่ถูกทิ้งค้างอยู่ภายใน ความจริงที่ถูกฝังอยู่ใต้สนามโอลด์แทฟฟอร์ดจะถูกรังนิกขุดออกมาเพื่อกำจัดมันให้หมดสิ้น ในแง่ของโครงสร้างและรูปแบบวิธีบริหารที่ดูจะไม่เป็นมืออาชีพ และไม่สมกับการที่สโมสร Manchester united เป็นแบรนด์ระดับโลก แต่กลับมีการบริหารภายในบางอย่าง และการควบคุมฝึกซ้อมนักเตะที่ไม่เข้มข้น และไม่เด็ดขาดพอ ที่จะทำให้มันเกิดประสิทธิภาพที่ส่งผลไปถึงเกมการเล่นในสนามได้ รากเน่าจนลำต้นอ่อนแอ แล้วจะหาแชมป์ได้จากไหน รังนิกจะเปลี่ยนแปลงวิธีการปฏิบัติในการดูแลการจัดการนักเตะบาดเจ็บที่เคยใช้มาในยุคของโซชาทันที ซึ่งในอดีตนั้นโซชาอนุญาตให้ป็อกบาและนักเตะคนอื่นๆที่อยู่ในเคสเจ็บยาว สามารถที่ออกไปจากสโมสร และมีทริปไปยังที่ต่างๆ ได้เพื่อจะไปพักฟื้นที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งในเคสป็อกบาก็ไป rehab อยู่ที่นัดอัลเซบาสปอร์ตคอมเพล็กซ์ณนครดูไบเพื่อรักษาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาที่เจ็บกับช่วงซ้อมทีมชาติฝรั่งเศสเดือนก่อน ที่ยิงบอลแล้วกล้ามเนื้อกระตุกเดินออกจากสนามซ้อมไปเลย รังนิกไม่โปรดปรานวิธีการดูแลแบบนี้สักเท่าไหร่ และเขาพูดว่ามันจะไม่เกิดเคสแบบนี้ขึ้นอีกภายใต้การดูแลของเขา โดยรังนิกกล่าวออกมาว่าสโมสรก่อนๆของผมมักจะพยายามที่จะทำให้แน่ใจว่า นักเตะจะต้องได้รับการพักฟื้นอยู่ภายใต้การสอดส่องของสโมสรเท่านั้น และเช่นเดียวกัน ผมสามารถบอกได้เลยว่าฝ่ายทีมแพทย์นั้นดีมาก ดีมากๆด้วยตัวเลือกอันหลากหลาย ในการช่วยฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ ซึ่งตัวผมเองนั้นไม่ต้องการให้นักเตะไปทำการพักฟื้นข้างนอก หรือที่ใด ๆ ก็ตาม หากมีอาการบาดเจ็บขึ้น แต่ว่าการตัดสินใจในเคสนี้ของพอนั้น มันเกิดก่อนผมจะเข้ามาที่นี่ ผมได้คุยกับทางทีมแพทย์แล้วและในอนาคต ผมต้องการที่ให้นักเตะที่มีการบาดเจ็บทั้งหลาย และหวังว่าจะไม่ใช่การเจ็บยาวด้วยนั้น ผมจะให้พวกเขาพักฟื้นกันอยู่ที่นี่ รังนิกพิจารณาและเชื่อว่าป็อกบาน่าจะยังต้องใช้เวลาอีกเป็นเดือนๆอยู่ข้างสนามเพื่อฟื้นอาการบาดเจ็บ โดยมิดฟิลด์รายนี้ไม่ได้ลงสนามให้ทีมเลยนับตั้งแต่แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน 0-5 ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สัญญาของป็อกบาก็กำลังจะหมดลงในซีซั่นนี้แล้ว และรังนิกได้แจ้งกับเขาแล้วว่า พอจะต้องพยายามรีบหายกลับมา เพื่อที่จะมาลงเล่นในทีม เราได้คุยโทรศัพท์กันเมื่อวันอังคารแล้ว ตอนนั้นเขายังอยู่ที่ดูไบและน่าจะกลับมาในวันศุกร์แล้วจากนั้นเดี๋ยวจะเจอกันเป็นการส่วนตัวในวันอาทิตย์ เราได้คุยกันทางโทรศัพท์เขาบอกว่าเขาดีขึ้นแต่ว่าก็ค่อนข้างชัวร์ว่ายังไม่ฟิตสมบูรณ์พร้อมซึ่งจากที่ผมได้ยินมาก็ดูเหมือนจะต้องรออีกราวๆ 2-3 สัปดาห์กว่าที่จะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วจากนั้นก็จะต้องใช้เวลาอีกพอสมควรยาวไปอีกสัก 2-3 อาทิตย์เพื่อที่จะเรียกฟิตให้พร้อมลงสนามได้ แต่อย่างแรกที่สำคัญสุดก็คือการที่เขาจะกลับมาฟิตเต็มที่เพื่อที่จะสามารถฝึกซ้อมกับเพื่อนนักเตะในกลุ่มแล้วเราจะต้องปรับปรุงเขาทั้งด้านกายภาพและในเชิงเทคนิคเพื่อให้สามารถลงเล่นกับเราในพรีเมียร์ลีกได้ อ่านรายละเอียดตรงนี้จบแล้วคุณนึกถึงอะไรเห็นภาพเดียวกับผู้เขียนหรือเปล่าครับคุณคิดว่าผมเห็นอะไรบ้างประเด็นเรื่องโจมตีป็อกบาเหรอไม่ใช่หัวเรื่องหลักเลย และก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดของป็อกบาด้วยเพราะเขาไม่ใช่คนตัดสินใจ ในขณะที่การจะไปพักฟื้นอยู่ที่อื่นมันก็พอจะเข้าใจได้ในกรณีของ long term injury หรือการเจ็บยาวซึ่งจะแตกต่างจากอาการบาดเจ็บทั่วๆไปที่มันสามารถสังเกตอาการบาดเจ็บได้ในวันต่อวันพวกเจ็บยาวๆนี่คือต้องพักแบบใช้เวลายาวจริงๆถ้าเจ็บในจุดสำคัญๆแล้วการขาดหายจากการเล่นฟุตบอลไปนานๆผมเชื่อว่าคนที่เล่นฟุตบอลทุกคนเข้าใจนะว่ามันทรมานใจขนาดไหน ผมไม่ได้มองถึงประเด็นอื่นๆเลยแต่อย่างเดียวที่เห็นได้ชัดเจนมากและผมรู้สึกโคตรดีกับข่าวนี้ไม่เกี่ยวกับป็อกบาสักนิดแต่เป็นเรื่องของวิธีการบริหารจัดการแบบมืออาชีพที่มันเข้มข้นและดูจะเหมาะสมเป็นประโยชน์กับสโมสรมากที่สุดในการที่จะควบคุมปัจจัยต่างๆในการพักฟื้นของนักเตะให้มันเร็วที่สุดและมีคุณภาพที่สุดได้พูดง่ายๆก็ถ้าออกไปนอกสายตาสโมสรเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ความตั้งใจในการพยายามรักษาตัวเองของนักเตะแต่ละคนได้เลย ไม่ใช่แค่เคสป็อกบาผมพูดถึงรวมๆ เพราะจริงๆแล้วป็อกบาไปดูไบก็จริงแต่เขาก็พยายามเรียกฟิตและก็เข้าโปรแกรมอยู่บ่อยๆอย่างที่เห็นในภาพที่ถูกโพสต์หลายๆครั้งป็อกบาอาจจะพยายามเรียกความฟิตกลับมาให้เร็วที่สุดจริงๆก็ได้ ปีหน้าก็มีฟุตบอลโลกไม่มีเหตุผลอะไรที่ป็อกบาจะไม่พยายามกลับมาให้เร็วที่สุดเพื่อเรียกโอกาสลงสนามอยู่แล้ว ในขณะที่นักเตะบางคนที่เราชื่นชอบเบื้องหลังเขาอาจจะหย่อนยานวินัยบางส่วนจนทำให้หายบาดเจ็บช้าอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งเราก็ไม่รู้จริงๆว่าใครปฏิบัติตัวยังไงกับอาการบาดเจ็บ ยกตัวอย่างนักเตะที่เจ็บในช่วงนี้ของเราไม่ว่าจะเป็นลุคชอที่มีปัญหา concussion บ่อยๆเอดินสันคาวนี่ที่เจ็บค่อนข้างบ่อยและนานในซีซั่นนี้รวมถึงอารอนวานบิสซาก้าเป็นต้น ไม่มีใครตอบเรื่องนี้ได้เลยว่าผู้เล่นแต่ละคนมีความตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองหายเจ็บมากเพียงใดถ้าทุกคนออกไปพักฟื้นอยู่นอกสายตาสโมสรกันหมดเราจะไม่รู้เลย นี่แหละคือสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกต้องการที่จะสื่อและจัดระเบียบตรงนี้ใหม่เพื่อให้กฎดังกล่าวบังคับใช้อย่างเท่าเทียมกันกับบรรดานักเตะทุกคนที่เจ็บให้มาอยู่ภายใต้การสอดส่องอย่างใกล้ชิดของสโมสรเท่านั้นไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องเป็นป็อกบาแค่คนเดียว พอยของรังนิกไม่ได้อยู่ตรงนั้นและนี่ไม่ใช่บทความที่มาเล่นงานป็อกบาแต่อย่างใด มันหมายถึงนักเตะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือตัวสำรองต้องอยู่ภายใต้ระเบียบนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนักเตะคนโปรดของแฟนบอลที่ร้องเพลงเรียกชื่อเขาทุกนัดหรือนักเตะที่หลายๆคนยี้ก็ตาม ไม่มีการเลือกปฏิบัติทั้งสิ้น ถือเป็นข่าวเล็กๆที่อาจไม่ได้มีใครสนใจมากนัก เพราะประเด็นมันเอาไปเล่นดราม่าอะไรไม่ได้เยอะ แต่ถ้าสังเกตดีๆนี่กลับเป็นหนึ่งในข่าวดี ที่มันดูจะมีทิศทางที่ดีวันดีคืน และโค้ชพ่อโค้ชแม่เป็นมืออาชีพ ตามระเบียบที่มีคุณภาพอันนำโดยเฮดโค้ชเยอรมันแบบนี้นี่เอง ควรจะนำเข้ามานานแล้วล่ะ หลังจากนี้ทุกๆอย่างจะมีระเบียบและไม่ถูกปล่อยปละ หรือมีการจัดการที่หย่อนยานตามใจนักเตะมากเกินไป ชิลมากไป compromise มากเกินไป เหมือนอย่างที่เราพอจะเดา character ของอดีตผู้จัดการทีมที่ผู้เขียนรัก และยังเคารพเขาอยู่จนถึงทุกวันนี้ อย่างโอเล่ กุนนาร์ โซลชา แฟนผีที่รักเขาทุกคนก็คงจะรู้กันดีว่าโอเล่นั้นเป็นคนที่ดีมาก และใจดีเกินไปในการคุมทีม เมื่อใช้ไม้อ่อนมากเกินไป ทุกอย่างจึงไม่มีหลักที่แข็งแรงพอให้ยึดได้ สุดท้ายมันก็พังลงอย่างที่เห็น แต่ความรักมันก็อยู่คนละเรื่องกับเหตุผลและความถูกต้องเช่นกัน แม้เราจะรักโซชาเพียงใด ตัวผมเองมองว่าวิธีการของรังนิกเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และดีกว่ายุคโซชาอย่างแน่นอน เรื่องดังกล่าวคือสิ่งที่มันควรจะเป็นเพื่อคุณภาพที่ดี และการติดตามอย่างใกล้ชิดมากที่สุด อันจะเป็นผลประโยชน์ต่อสโมสรโดยตรง ไม่ใช่ผลประโยชน์ต่อความสะดวกสบายใจของนักเตะ หรือเพื่อทำให้นักเตะรู้สึกดีกับโค้ช หลายคนอาจจะมองว่าประเด็นแค่นี้ก็ไม่เห็นแปลกอะไรเลยสำหรับผู้เขียนแล้วผมสามารถใช้มีม โอ้โห นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย กับเรื่องนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าการจัดการครั้งนี้ของรังนิกมันสะท้อนวิธีการ management ที่มีระเบียบเข้มข้นชัดเจน และเอาจริงเอาจังมาก หรือพูดง่ายๆของเก่าที่เราเคยเป็นมา มันไม่เข้มข้น และยังเอาจริงเอาจังกันไม่พอนั่นเอง อันที่จริงก็ควรจะทำแบบนี้อยู่แล้ว เพื่อพาให้ทีมพุ่งขึ้นไปยังจุดสูงสุดของการคว้าแชมป์ได้ มันก็ต้องทุ่มเทแบบสิ่งที่รังนิกทำนี่แหละ ผู้เขียนอยากจะบอกว่าผมโคตรปลื้มพ่อเลย พ่อรังนิกเจ๋งจริง บอกได้แค่นี้ ใครที่ผ่านมาอ่านแล้วอาจจะคิดว่าผมอวยรังนิกก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผมเขียนจากใจจริง ๆ ว่าการเข้ามาของเขามันทำให้แมนยูไนเต็ดมีทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ ไม่ใช่แค่ทรงหรือระบบปรัชญาการเล่นที่มันดูเดือดมากขึ้น และเป็นบอลสมัยใหม่ที่มีระบบระเบียบ และประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น แต่มันดียันไปถึงรากของการจัดการสโมสร ที่ทุกๆ อย่างดูจะเป็นมือโปรมากขึ้นกว่าเดิม นั่นแปลว่าระบบการซ้อม การจัดการของเรามันเหลวเป๋วจริง ๆ อย่างที่เราสงสัยกันมานานนั่นแหละ เพราะคงจะมีอีกหลาย ๆ เรื่องแน่นอนที่อยู่ในหลังฉาก ซึ่งแฟนบอลอย่างเราไม่มีสิทธิ์เห็นและไม่มีสิทธิ์รับรู้ หลังจากนี้ผมได้แต่เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างอย่างโคตรสนุกสนาน ภายใต้การนำทีม และอาจจะขึ้นไปคุมทิศทางของราล์ฟ รังนิกให้กับสโมสรที่ผมรักแห่งนี้ Manchester united ถ้ารู้ว่าพ่อมาแล้วมันจะดีอย่างนี้ ผมจะพกไม้หน้าสามไปแบบโฟร์คิงส์แล้วไปดักตีหัวพ่อหน้าสโมสรไลป์ซิก แล้วลากมาทำงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนานหลายปีแล้วล่ะงี้ ขอบคุณครับบรูซวิลลิสที่ช่วยโลกนี้เอาไว้ อ้าวเพลงมา หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ